อย่ามัวแต่สนใจขายไฟอย่างเดียว มีเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเสียหายมากกว่าไฟที่ขายได้ ไม่นอกไม่ในไม่รู้ไปจัดการเรื่องนี้ให้จบ ถ้าคนในนอกสังคมรับรู้ คนชายแดนรู้ว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นอย่างไรเนี่ย แล้วถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่รับรู้เนี่ย ก็ต้องมีการตรวจสอบกัน ผมก็ไม่สบายใจที่มีการโยนกันไปโยนกันมานะครับ ว่าไม่สั่งมาไม่สั่งมาก็ทำไม่ได้ไอ้นี่ก็บอกไม่รู้ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งที่พอมีข้อมูลสืบทราบได้ว่ามีปัญหา มันมีปัญหาที่ผลกระทบต่อความมั่นคง ซึ่งสภาความมั่นคงชี้แล้ว จริงๆอ่ะไม่ต้องรอให้สภาความมั่นคงชี้หรอกการไฟฟ้าภูมิภาคถ้ากระทบ ซึ่งผมได้รับรายงานมาว่าได้รับทราบการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้นกว่าปกติ ซึ่งการพบอันนั้นเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็ควรจะเข้าไปดำเนินการ หรือควรจะไปทำในขั้นตอนต่างๆ ไม่ใช่สนใจแต่จะขายไฟฟ้าอย่างเดียว ไอ้การที่จะค่อยๆตัดมันอาจจะช้าเกินไปเพราะปัญหามันรุนแรงแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะสั่งการสภาความมั่นคงว่าให้ดำเนินการแจ้งการไฟฟ้าภูมิภาคเลยว่า เรื่องนี้รุนแรงคุณต้องไปดำเนินการต่างๆ เพื่อที่จะตัดไฟทันที ไม่ใช่มารอโยกไปโยกมาเหมือนอย่างที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นปัญหาที่ประชาชนรู้สึก ผู้บังคับหน่วยส่วนไหนหรือผู้รับผิดชอบหน่วยไหน ถ้าไม่ปฏิบัติให้เกิดผลโดยทันที ผมจะยืมตัวช่วยราชการ